ตัวเหรอ
ได้ลูกสิบตัวแล้ว
อ่าหกตัวนี่นี่
เสียงดังในเด้อพี่น้องทั้งลมทั้งหญ้า
นี่
ลูกเพิ่นกับตัวตัวนี้แม่นบ่
นี่ตัวนี้
ตัวเถิกหรือตัวเมีย
ตัวเฮิร์กคือกัน
โอ้เถิกกับเมียเพิ่น
แม่
เมียกับร้อยเศร้า กี่ฝุ่นนี่แหละพี่น้องนี่สามตัว เอาห้องไว้เท่าไรตา
ว่าย
วันนี้พาพี่น้องมา เปิดราคาควายครับตาซึ่งไหนคือตา
ไงสู้ศัก
ชูศักดิ์
สู้ศัก
บ้านเฮาบ้านหยังครับ
บ้านสมวิไล
บ้านสมวิไล
งาน
อันตำบลหยังคือครับ
ตำบลตำบลบ้านตาด
ตำบลบ้านตาล
บ้านตาดตาด
อ๋อบ้านตาดไออำเภอ
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับเนาะ
แมนแมน
เราบ่มีมือถือพี่น้องถ้าผู้ใดจะอยากได้ควายเล่าก็มาเบิ่งเอารถนะครับเนาะ
อ่า
บ่บ่คือบ่ซื้อขายกันทางเน็ต มักให้มาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
แมนแมนแมน
เออไปไปเบิ่งตัวเราสิขายกับควายเราทั้งหมดเด้อพี่น้อง ควายตา มื้อนี้จะเปิดจักโตมื้อนี้
สิบสามตัวมัน
มื้อนี้จะเปิดสามตัวแม่ลูกบ่หรือว่าบักเถิก
มันเถอะก็มีแม่ลูกนั่นละ
อ๋อแม่ลูกเนาะ
แมน
เราพาพี่น้องเขาไปเบิ่งเลยพี่น้อง ใช่ล่ะเอาจับให้พี่น้องกันเบิ่ง เอาโค้มโค้มแรกก่อนบ่หรือว่าจังได
จัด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 
ยศยศลูกผู้ใดสิไปเที่ยวเนาะ เอาโตเอาโตสิปล่อยละก่อน
จัดจัดจัด
ช่วยเราสิปวดตัวพี่น้องเอ้ยนี่ ครับพอเบิ่งพอแง่งของเราอยู่ เนี่ยบ่บักเทือกนี่ก้อนแม่นบ่ครับเนี่ย
ตัวเถิก
มักเทือก
ครับแม่นี่ละนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบักเทือกนี่เอาตัวเอาเทียตัวก้อนบักเทือกนี่สองปี
แม่แม่นอกนี่ สองปี
สองปีสูงประมาณร้อย ร้อยเศร้า ได้บ่ตา
ได้อยู่ดอก
ร้อยเศร้าพี่น้องตัวนี้
ร้อย
ในห้อย
ร้อย
ผู้ใดอยากได้น้ำเหล้ากับแวะมาเอาน้ำเหล้ารถ บ้านๆเนาะ
มากล้วยบ้านบ้านกล้วยบ้านบ้าน
คอกกับคอกบ้านๆบ้านๆหมดพี่น้องเลย
นี่ครับแม่นี่
เออเอาเอาเอาบักเทือกนี่ บักเทือกนี่ปล่อยยังไงนี่ ห้องไว้
อยาก ว่ารวมๆมันเป็น
ใช่ฮะรวมๆเลยบ่ บ่แยกเป็นตัวเป็นตัวบ่
ว่าจะเอาร่วมเป็นส่วนแม่ส่วนแม่ส่วนลูกมันหล่นนะ
อ๋อบาดนี้เพิ่นนี่เพิ่นมีน้องบ่
นี่
เอาไปไปเบิ่งแม่กับลูกบาดนี้ตัวนี้ละพี่น้องเอ้ยนี่ เราสิขายร่วมกันเลยพี่น้องเอ้ย
จัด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 
จับได้บ่ล่ะตา
อย่าอย่าอย่า
คิดกินพี่น้องเอ้ยควาย
หยุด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  หยุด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 
บ้านบ้านกับบ่จอยพี่น้องพอเบิ่งอยู่พอแง่งของเราอยู่ เมียนี่จักปีแล้วตา
ว่ายมันได้ลูก
สิบตัวหรือยัง
หกตัวเหรอ
ได้ลูกสิบตัวแล้ว
อ่าหกตัวนี่นี่
ยังดังเลยเด้อพี่น้องทั้งลมทั้งหญ้า
นี่
ลูกเพิ่นกับตัวตัวนี้แม่นบ่
นี่ตัวนี้
ตัวเถิกหรือตัวเมีย
ตัวเฮิร์กคือกัน
โอ้เถิกกับเมียเพิ่น
แม่
เมียกับร้อยเศร้า กี่ฝุ่นนี่แหละพี่น้องนี่สามตัว เอาห้องไว้เท่าไรตา
ว่าย นี่ว่าว่างแปดสิบนี่ละ
ห้องไว้แปดสิบเนาะ
งาน
เนี่ยพี่น้องตัวนี้เด้อครับเด้อสูงประมาณร้อยเศร้า แล้วก็บักเถิกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้น้อยเมื่อกี้นี่ละแล้วห้องไว้แปดสิบ ต่อรองได้เห็นบ่ตา
งาน <laughs> ยังก็ได้ถามแม่บ้านอยู่
โอ้ห้องไว้แปดสิบที่คุยกับแม่บ้านมาแล้ว
แต่ว่าห้องไว้ซื้อเออ ว่าแต่คุยกับแม่บ้านอยู่
แต่ว่าขั้นที่ต่อคนนั้นก็ต้องคุยกับแม่บ้านอีกเทีนึงก่อน
เออต้องคุยกับทุกคน
บุ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ชายเฮานี่ ผู้หญิงเป็นผู้ตัดสินใจ <laughs> ก็ตาเนาะว่าผู้ใดเนาะ
แม่ละ อ่า
เออบัดซ้ำกับเมียคือเก่าแม่นบ่ตา
แม่ก็พร้อมกันละเนาะ
อุ้ย เออพร้อมกันค่อยขายได้เนาะ
แต่แต่เจ้าของหลายก็
ตัวอื่นบ่ปล่อยบ่ตัวตัวสั่นบ่ปล่อยบ่พูน
บ่อยยังยัง
ก็งามดีนี่แหละเนาะ
อ่า เอาไว้ทอง
ตัวนั้นก็จะวางซีซีลูกได้เด้เนี่ยเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นนี่สิอายุหลายหน่อยนึง
อืม
แต่มันก็ให้ลูกได้เด้อคนหูมันยังยังอยู่
ได้ ควายซุมนี้ปีลูกเด้
ปีละลูกเนาะ
ปีละลูกจังว่ามันมันลูกมันมีตัวน้อยหลายนั่นล่ะปีละลูก
ผู้ใดสิซื้อไปเลี้ยง ครับเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เด้อผู้ใดเป็นได้ห้อยก็เลยนำมาเอารถเบอร์โทรก็ให้ก่อนหน้านั้นแหละเนาะ เนาะตาเนาะ
ฮะ
เบอร์โทรก็เออเบอร์โทรบ่มี
บ่มันมี
<laughs> ที่อยู่ที่อยู่
พูดแล้ว
ที่อยู่ก็ให้ก่อนหน้านั้นละ
นอกจากจะไปเอาอยู่เฮียนนำลูกคนแล้ว
ครับ เอาคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้เลยพี่น้องขอบคุณตาหลายๆเด้อ
นั่นละ อ่า
ครับเอาโชคดี
สวัสดีครับ
ให้ขอให้ขายได้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ